สวัสดีค่ะ ก็อะไรใหม่ๆนะคะ วันนี้เรามาในฉากที่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สังเกตว่าเสียงจะมีความค่อนข้าง กลายเป็นเสียงแบบเสียงแมนเลย <laughs> ในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นหวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ กว่าจะมาถึงวันหยุดที่ยาวนานนี้นะคะ ก็ ผ่าน มรสุมมากมายนะคะ กว่าจะได้กลับบ้านเนาะมาพักผ่อนนะคะ วันนี้ ก็จริงๆแล้ว ในปีที่แล้วเนี่ยก็ มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ยังไม่ได้ recap recap แบบเป็นทางการสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย แล้วก็แอบปิดซีซั่นไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเป็นเดือนเลยนะคะ หลังจากที่ลงคลิปคลิปครั้งสุดท้ายไปน่าจะเป็นงานมหกรรมหนังสือเนาะ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรอีกเลยนะคะ เพราะว่าก็ทำงานอย่างอื่นต่างๆมากมายเนาะ ก็ถือว่าเป็นการปิดซีซั่นไปเบาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันใหม่ในช่วงต้นปีนี้แหละเนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการเปิดซีซั่นเลยละกันนะคะสำหรับ สองพันยี่สิบหก เนาะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็จริงๆแล้วอยากจะมา recap อยากจะมาพูดอะไรอีกหลายอย่างเนาะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีเวลานะคะ อันนี้ก็เลย อาข้ามมาแล้วกัน ไหนๆก็ข้ามปีมาแล้วเดี๋ยว ปีนี้เราก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราจะทำในช่องนี้เนาะ ซึ่ง วันนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็เก็บฟุตมาเหมือนกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางการกลับบ้านของเราครั้งนี้นะคะ ว่ากว่าที่เราจะเดินทางกลับมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะมาได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแบบ น่าจะได้มาหลายวันเนาะ แล้วก็น่าจะได้กลับบ้านที่เป็นบ้านเกิดด้วยนะคะ ที่แม่เสลียงนะ แต่ว่า เกิดเหตุหลาย ๆ อย่างเนี่ยทำให้อ่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่เหตุแบบอะไรมากมาย มันก็เป็นโปรเจกต์ secret project ของเราเองเนาะที่หาทำเองนะคะ ไม่ต้องทำยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้ แต่ก็หาทำเนาะก็เลยทำให้อ่าต้องเลื่อนการกลับบ้านออกไปเนาะมาจนถึงขึ้นปีใหม่เนี่ยเพิ่งได้กลับมานะคะ แต่ก็ยังดีที่ว่าเออยังได้กลับหลายวันอยู่นะคะ มีที่ไปเที่ยวไปอะไรเยอะแยะมากมายอยู่เนาะก็เดี๋ยว เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดู footage ที่เราเก็บเอาไว้เลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ
สถานีต่อไป ตรงข้ามหอนาฬิกาศาลายา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
เช็คมาแล้ว เช็คมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ เป็น maintenance week ค่ะทุกคน ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้าธันวาแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย พรุ่งนี้จะได้กลับหรือเปล่า น่าจะยังนะ <laughs> หิวใจนิดนึงเนาะ สามสิบธันวาแล้ว สามสิบ วันนี้ เวลาบ่ายสอง เราจะไปปิดงานกัน บ่ายสองโมงยี่สิบนาที สามสิบธันวาคมมันจะต้องปิดงานให้ได้ที่นี่ เท่านั้น
ไข่มาอันหนึ่ง มันปิ้งได้ใช่ไหม
ได้
กูเอากุ้งไข่มาอันหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอานะ เดี๋ยวนะ
แค่นี้แหละกลับ แค่นี้แหละกลับ
สวัสดีค่ะ สามสิบเอ็ดธันวานะคะ ในที่สุดเราก็ส่งงานเรียบร้อยแล้ว ด้วยเสียงอัน แมนไป แมนไปหน่อย เสียงแมนไปหน่อย เพราะว่า น่าจะหวัดรับประทานเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้มีบุคคล เขาไม่ยอมออกหน้าแล้ววะ
เอ้ย
เป็นสหายนะคะ เป็นสหายจากแดนเหนือนะคะ แต่ว่าเขามาอยู่ในแดนใต้นานแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นสหายมาตั้งแต่อยู่แดนเหนือแล้ว ตอนนี้ก็คือเป็น
เอาไม่มีขนมเกอ
เรามารอ เรามารอเขาดาวนะคะ อ่า first time in ศาลายาเนาะ เออ นะคะ ก็ เนี่ย อันนี้ดีมาก มึงหลบ หลบหัวนะ <laughs> เขาไม่อยากออกกล้องนะ เฮ้ย แต่ว่ามัน มันไม่เห็นสี มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นี่ มันมีความสวยงามมาก สีไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายแยก เดี๋ยวถ่ายแยกให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว ก็นะคะ ก็ในที่สุดเนาะ finally ก็ได้พักผ่อนสักทีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว บ้านในที่นี้ก็คือที่ที่มีพ่อมีแม่มีครอบครัวเนาะ ไม่ได้หมายถึงบ้านเกิดนะ ก็คือจะกลับไปที่พะเยานะคะ ก็ จะได้พักสักทีหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมายาวนานมากๆเลยนะคะ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้วนะคะ ก็ ก็เป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันเบาๆก่อนกลับบ้านเนาะ ก็เดี๋ยว วันนี้ตอนเย็นกลางคืนนี้เราจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ไปสู่ประเทศพะเยา พะเยารอเธอนะคะ ก็ มานั่งชิลๆในคาเฟ่บรรยากาศแบบว่า ค่อนข้างจะ art art นิดนึงเนาะ ตามภาษา วินัททรัสนะคะ จะต้องมาดูอะไรแบบนี้ เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนิดนึงว่าข้างในเป็นไง นี่ ดีงาม นี่ แต่ว่าจริงๆมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับที่นี่เนาะ ว่าจะแยกไว้ต่างหากอะ แต่อันนี้มานั่งเล่นจิบกาแฟชิลๆนะคะ ก็เดี๋ยวอะไรที่เกี่ยวกับที่นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ ขอตอนนี้ขอ enjoy กับกาแฟ คาเย็น มอคค่าเย็นหวานน้อย อร่อยมากๆ
นินจา
And finally
ขออินจาขอถ่ายรูป
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศพะเยาไว้ตายแล้วเสียงดังมากเลย
นินจา
อยู่กับเด็กน้อยไหนดูจ้า อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่พะเยาแล้วนะคะ วันที่สองมกราคมเนาะ ในที่สุดก็ได้กลับร้านนาประเทศนะคะ ดีใจเป็นยิ่งนัก ตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ยังไม่รู้นะคะ ค่อยว่า
ขอทุกที่สงสัย แม่ผมอยากเปิดเพลง เอ้า มีมันบา
เด็กน้อยอยู่ไหน
เป็นอะไรนะส้ม
นินจา นินจาโผล่หน้าออกมาสิ
ถ่ายรูปอะไร
ตาเอ ตาเอตาเอ
ได้ยินแต่ถ่ายรูปสวยๆยิ้มหน่อยเป๊ะแอคท่ายังไม่ได้แอคท่าเลยเนี่ย
ตาเอ ที่นี่กวานพะเยานะคะ ก็ ถือว่าได้เข้าสู่ช่วงวันหยุดพักผ่อนสักทีเนาะ หลังจากที่ <laughs> ตกระกำลำบากทำงาน Secret Project มาเป็นเวลานานนะคะ ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนแล้วเนาะ ก็ได้กลับมาเจอครอบครัวนะคะ มาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะไม่ใช่บ้านเกิดแต่ว่าที่ที่มีพ่อแม่แล้วก็มีครอบครัวเราอยู่ก็ถือว่าเป็นบ้านก็ได้เช่นกันเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่พะเยานะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของกวานพะเยานะ ก็คือสวยงามมากเลยนะ มัน มีความแบบเหมือนทะเลเลยอะทุกคนดูสิ เนี่ยก็เป็นการพักผ่อนเนาะให้รางวัลตัวเองนะ ที่แบบว่าอุตส่าห์ทำงานหนักมาตั้งตั้งนานเนาะ <laughs> ก็ถือว่า โอเคนะคะสำหรับวันหยุดเนาะเข้าสู่การ enjoy วันหยุด enjoy อ่า holiday สักทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะได้ต้องกลับไปทำงานต่อ ก็เซตระบบสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นะเออก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เดี๋ยวจะไปไหนอีกไม่รู้เนาะแล้วแต่เขาจะพาไป เขาพาไปไหนก็ไปหมดแหละเนาะตอนนี้ก็คือเหมือน เพิ่งมาถึงจริงๆเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้นะคะหกโมงเช้าจะบอกว่าพะเยาหนาวมากนะคะ หนาวกว่าที่คิดเนาะแล้วก็ นอกจากจะหนาวแล้วเนี่ยมีหมอกลงด้วยนะคะ แม่บอกว่ามันหนาวเท่าหนาวสู้บ้านเราไม่ได้หรอกแต่ก็หนาวเนาะเพราะว่าเออเราไปอยู่เมืองใต้มาคือขึ้นเหนือมาก็รู้สึกหนาวนะคะ ก็ สวยงามนะนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งมีดอกมงดอกไม้ด้วยนะเขามีการตกแต่งเนี่ยเห็นปะ เออก็จะมีความย้อนแสง สวยงาม ตรงนี้เหมือนทะเลเลยนะ ตรงนี้เหมือนทะเลเลยนะคะ นี่ นี่เหมือนทะเลเลยนะดูสิ เออ สุดลูกหูลูกตาอยู่เด้อ สุดลูกหูลูกตาอยู่นะคะ อ่ะ ไปไปตามหา พ่อแม่เนาะพี่สาวและหลานชาย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้หลานน้อยงอแงนะคะ ก็เลยต้องพานางไปกินขนมก่อน ตอนนี้ไปรวมตัวกับทุกคนก่อนนะ เผ็ด เผ็ด ต้องกินกับอันนี้
เฮ้ยก็ ลอยก็ลอยนะยิม มันมีไฟโลมาด้วยอ่ะ
มันมีไฟโลมาด้วยอ่ะ ไฟลงมาด้วยอ่ะ
มาไฟ มาไฟ ว่านะคนมัน คนฟ้าคน
วิดีโอเนี่ยแควนหน่อย
ไปไหนนะ แล้วจะ ไปทำอะไรนะ ไปทำอะไรนะ
อืม
จะทำอะไรอ่ะ
หมูหูน่ะ หมูหูน่ะแล้วมันอยู่ในรถในรถ
หัวล้ำ หัวล้ำ
หัวล้ำ นี่กะเอาขึ้นบนบน
ยกขึ้น เออ <laughs>
หายแต่หายว่า
ไปไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ปิดปิดปิดที่ไหนปิด
อันนี้ต้อง
เหรียญนะคะรับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์ค่ะสำหรับท่านที่มาร่วมบุญในการสร้างอุโบสถนะคะ วันนี้นะคะ ทางวัดป่าพุทธชินวงศารามนะคะนำโดยท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์นี้ดรพระครูไทยนะคะ ประกาศบุญให้กับญาติธรรมทุกท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างอุโบสถณวัดป่าพุทธชินวงศารามนะคะ ท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างอุโบสถร่วมกันนะคะ
พญานาค
ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยค่ะ
ทำแก้วมันเป็นงู
ค่ะอนุโมทนาค่ะเขียนชื่อนามสกุลให้ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ
นี่แหละค่ะวุ่นวายนิดนึงเนาะกว่าจะได้กลับมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็กลับมาก็โอเค ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนสบายๆก่อนที่เราจะเริ่มกลับไปทำงานใหม่นะคะ แล้วก็ จะต้องเซตระบบอะไรอีกเยอะแยะเลยเนาะระบบหลังบ้านต่างๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเรามี plan ที่จะต้องทำสิ่งใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีหลายอย่างเนาะที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ plan นะคะ หลายๆอย่างที่เรา plan เอาไว้ว่าเราจะทำเนี่ยไปๆมาเราก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน เหมือนช่องเนี้ยเอาจริงๆอะปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ plan ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเนาะ ก็ มันอาจจะเป็นเพราะว่าจักรวาลจัดสรรก็ได้นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ทีนี้มันมีอ่าอะไรอะวลีฮิตปะที่หลายๆคนเขาจะชอบพูดกัน สิ่งที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก อะไรกัน ถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราก็น่าจะมีหลายอย่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะจากกันไปท้ายคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก ของอ่า Yimmy.Survivor ดีกว่าเนาะ เพราะว่า Survivor เนี่ยชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ <laughs> มันมัน Survivor จริงๆนะเด้อเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะว่าอะไรบ้างที่ได้ไปต่อในปีนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดซีซั่นใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์มาต่อเนื่องนะคะ ก็จะ พยายามทำให้มันได้ต่อเนื่องเนาะไม่หายไปอีกนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อยิมนะคะ
ก็มาแปลกนิดนึงเนาะ เนื่องจากว่าตอนเนี้ยเรากำลัง ออยู่ในช่วง on vacation อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีการเดินทางเล็กน้อยนะคะ
มันมีความรุงรังเกิดขึ้น คือวันนี้จะย้ายของออกจากหอเก่าที่นนท์ใช่ไหม แล้วก็คือนั่งอ่าเนี่ยนั่งรถมาออกมาสักพักแล้ว นึกขึ้นได้ว่าลืมกุญแจ แล้วก็คีย์การ์ด ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็เคยมาแบบนี้แล้วทีหนึ่งลืมกุญแจ ลืมคีย์การ์ด แต่ว่าขอกุญแจสำรองเขาเข้าไง ไปตอนนั้นอะไปทำดีลขายตู้เย็นเนาะ แต่วันเนี้ยเราจะไปคืนห้องแต่เราไม่มีกุญแจกับคีย์การ์ดให้เขา ไม่ได้อ่ะ แบบว่ามันไม่ใช่เกิดแต่กับกูหรอกเนาะ มันเป็นเพราะว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย มันก็เลยจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อะ เรื่องของเรื่องก็คือ จะไปบ้านโป่งราชบุรีใช่ไหม เมื่อวานก็มาถามที่สถานีรถไฟแล้วทีนึง ถามว่าเขามีเอ่อ เที่ยวช่วงเช้ามีกี่โมงบ้าง แล้วเขาก็ไล่เรียงมา โอ้แปดโมงเก้าโมงสิบโมง ทีนี้พอเราเห็นเริ่มเห็นระยะแล้วว่าโอ้ก็มีทุกชั่วโมงนี่นะ เราก็เลยแบบโอเคไม่ได้ฟังต่อ ปรากฏว่าเราก็คิดว่าเออสิบโมงเนี่ยเรามาสิบโมงแล้วกันไปถึงสักสิบเอ็ดโมงกว่าๆใกล้ๆเที่ยง ปรากฏว่า เราอะจำไม่ได้ว่าไอ้สิบโมงที่ว่าเนี่ยมันคือสิบโมงเท่าไหร่ แล้วเรามาถึงสิบโมงหน่อยๆเองอะไม่ได้สิบโมงเยอะเลยนะ ปรากฏว่าเรามาไม่ทันรถไฟรอบเช้า แล้วสิบเอ็ดโมงก็ไม่มีแล้ว นี่คือผลของการเป็นคนกะกะนะคะเราเป็นคนที่มีตัว P อยู่ใน เอ็ม บี ที ไอ ตัวสุดท้ายเนาะ เราก็เลยเป็นแบบนี้นะ มา มาแล้วก็ไม่มีรถนะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟกำลังงงกับตัวเองอยู่ว่าฉันจะไปหากาแฟกินจะไปที่ไหนดีแล้วฉันจะไปยังไง
ตั้งใจจะไป กินบิงซูที่ปั้นคำหอม ปั้นคำหอมแบบ original ใช่ไหม original เนาะ เครื่องทำบิงซูพังค่ะ ก็เลยต้องย้ายที่เนาะ
ผลในครั้งเดียวเหรอ
หรือแบบสองต่อสามอะไรอย่างเงี้ย
สามก็ได้อะ เอ้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยบู อ่ะทำทำไงอีก
เราไปดูผลตอนนี้เป็นเป็นเป็นบูหนึ่งนะคะ
บูหนึ่งอ่ะอ่ะ เอ้ย เอ้ยมึงบูบูชนะแล้วแหละ
เอาหรอ อ่ะลองอีกครั้งถ้ายังเป็นบู
บูชนะแหละสองต่อสาม
A few moments later.
ผลสุดท้ายของการสุ่มได้บู นี่คือบู นี่คือบูนะคะ บู บูทะ ทะบู <laughs>
ได้
เอาดาราสาว <laughs> ดาราสาวเนี่ย เราได้ทำการอุ้ย
เพราะไม่ต้องตรงโน้น
อุ้ยแพลแพลทำได้ไหมอ่ะแพล
ไปไม่ได้มันยืนมองอยู่
มันกำลังดูว่าจะทำยังไงปะ
ว่าแล้วหาต้นไม้อยู่
ต้องหาต้นไม้ด้วย นี่นะหอเนื่องจากเรามาหอภาพยนตร์เราต้องสร้างภาพยนตร์ใช่ไหม ทำได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอ ไม่ พ่อเราอุตส่าห์ตั้งไว้เนี่ย
ไม่ไม่ออกไม่ได้เพราะว่ามันต้องออก
ตอนแรกเราจะให้น้องเดินถือต้นไม้ผ่านตรงนี้
เพราะ ไม่ตอนแรกนึกว่ามันจะมีร่องให้เข้าไปอะมันแบบชิดเกิน
อ๋อชิดเกินไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราก็จะมีแขกใหม่ มาเพิ่มนะคะนี่ แล้วเหรอ
อันนี้มันหมด ปีกด้วย มันสั่งไม่ได้ทำส่งมันไม่มีในรายการให้เลือก แสดงว่ามันหมด
ไม่มีถ้อยคำจะเอ่ย จะมีแท็กซี่มาจอดตรงนี้อีกไหมหรือเราต้องเรียกแกร็บ แล้วกลับมาถึงศาลายาคือฝนตกอะไรวะ